สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแมนยูไนเต็ดครับสนใจที่จะคว้าตัวโคดี้กักโป ดาวเตะ PSV ไอน์โฮเฟนมาเสริมแกร่งในช่วงตลาดกลางปีหน้า หลังจากที่เขามีข่าวกับแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ให้ความสนใจกับโคดี้กักโป ปีกตัวเก่งของ PSV ไอน์โฮเฟนเป็นลำดับต้นๆเลยทีเดียว และสนใจที่จะดึงเขามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า โคดี้กักโปเป็นที่จับตามาตั้งแต่หลายฤดูกาลแล้ว โดยเขาทำไป 12 ประตูกับ 13 แอสซิสต์ในการลงเล่นให้กับ PSV 27 นัด และซีซั่นนี้เขาก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการทำ 8 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ในการลงเล่น 7 เกมด้วยกัน ในขณะที่เขาเล่นกับทีมชาติฮอลแลนด์ เขาก็สามารถทำได้ 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับกักโปอย่างหนักในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยแมนยูไนเต็ดได้แอนโทนีจากสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แต่อย่างไรก็ตามเอริกเทนฮากก็ยังตั้งใจที่จะดึงตัวของโคดี้กักโป มาร่วมทีมให้ได้หลังจากจบฤดูกาลนี้ และมีโอกาสที่คริสเตียโน่ โรนัลโด้จะย้ายออกจากทีมทำให้แมนยูไนเต็ดมีพื้นที่ว่างภายในทีม รวมถึงลดภาระค่าเหนื่อยด้วย และจะทำให้ดีลของโคดี้กักโปมีโอกาสสูงขึ้นด้วย งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย